สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยเนาะ หรือว่าบางเคส บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นเร็ว อาจจะเกิดขึ้นช้า บางสถานการณ์ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ ไม่มาเร็วหน่อยนะคะสำหรับดวงทั่วไปในเดือนกันยายนนะคะ ก็เพื่อนๆจะได้ มีเขาเรียกว่ามีเวลาเนาะในการเตรียมตัวนะคะ ในการเช็คดวงนะคะ อะไรที่ดีเราก็เก็บไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรที่ไม่ดีเราก็จะได้ฟังแล้วก็เฝ้าควรระวัง จะสิ่งที่ไม่ดีจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามไมก็แนะนำนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ก็ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคุณคือชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งตัวตน คุณมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องราวของการงานนะคะนะ ตัวคุณมีความมุ่งมั่นมากๆที่จะก้าวหน้าในการงาน เพื่ออะไรเพื่อความมั่นคงนั่นเองนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะสนอกสนใจ แล้วก็ทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องราวของการงานมากๆนะคะในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีแบบว่าไฟแรงมากนะคะ อืม ไฟแรงมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณ ค่อนข้างที่จะ อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ ให้คนรอบข้างได้ยอมรับนะคะ ว่าตัวคุณมีความสามารถนะคะ เนาะ แล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะได้เดินทาง การเดินทางนั้นนะคะ จะเป็นการเดินทางที่เป็นการเดินทางเนื่องด้วยไปทำงานนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปทำงานอาอาจจะเป็น ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะอันนี้ก็คือตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็ไม่มองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมี energy ที่ดีนะคะใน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 การ ใช้ชีวิตเนาะในเดือนกันยายนนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีความไม่พอใจไม่ ชอบใจสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีไพ่สีถ้วยเข้ามาด้วยเนาะเป็นไพ่ของการเบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะต้องการที่จะ พุ่งทะยานพัฒนาตัวเองไปข้างหน้านั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการงานนั่นเองไพ่การงานจริงๆขึ้นมาแค่สองใบที่เป็นไพ่ไม้เท้านะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าก็คือตำแหน่งของคุณแล้วก็เป็นไพ่ หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะมีไพ่หมายเลขหนึ่งขึ้นมาด้วยนะคะเป็นไพ่ Major Arcana เป็นไพ่ The Magician ค่ะในอดีตที่ผ่านมานะคะตัวคุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่กับองค์กรใหม่ที่ใหม่ๆนะคะที่จะได้ เขาเรียกว่าเพิ่งจะเริ่มต้นงานเนาะตัวคุณมีไฟมากๆในการทำงานนะคะอยากจะประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะอยากจะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ฝีมือนะคะว่าเนี่ยเราทำได้นะคุณรับเราเข้าไปแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะตัวคุณมี passion ที่ดีในการทำงานนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นในการทำงานมากๆนะคะอุปสรรคและปัญหาถามว่ามีไหมนะคะไม่มองว่าน่าจะเป็นลึกๆตัวคุณนะคะลึกๆนะคะมีความวิตกกังวลอยู่ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรแต่ไม่มองว่าตัวคุณมีสตินะคะในการ ทำงานเนาะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าความ ไฟแรงอะ่ะเออเพราะว่าไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ของธาตุไฟอะนะคะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไพ่ของการงานด้วยคุณค่อนข้างที่จะมีไฟในการทำงานมากๆอยากจะประสบผลสำเร็จนะคะนะแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คนรอบข้างได้เห็นว่าตัวคุณทำได้ตัวคุณเก่งตัวคุณเจ๋งมากพอนะคะอืม ก็สำหรับคนที่ได้เริ่มงานนะคะก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับใครที่ว่างงานอยู่นะคะ ไม่มองว่านะคะถ้าหากว่า ในเดือนกันยายนเนี่ยถือว่าที่ผ่านมาคุณได้ส่งเรซูเม่ได้ไปสมัครงานในที่ต่างๆนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในในในการงานก็ได้เนาะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ โอกาสนะคะได้รับโอกาสเด็กถือถ้วยนะคะได้รับโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานนะคะกับองค์กรที่คุณไปสมัครมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เช่นเดียวกันนะคะก็ไม่มองว่าก็ดีนะคะอืมก็ขอให้ เขาเรียกว่าเพิ่มนะคะโอกาสที่ตัวเองจะได้งานก็คือต้องไปสมัครงานหลายๆที่เยอะๆนะคะการที่เราสมัครงานแค่ที่สองที่มันก็เป็นการลดโอกาสตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะอืม อาจจะได้รับโอกาสแบบกระทันหันไม่คาดฝันเลยก็ได้ มีไพ่ Tower ขึ้นมาแบบนี้นะคะนะอาจจะมีการโดนเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานแบบกระทันหัน ที่ที่เราไม่คิดว่าจะได้ก็อาจจะได้แบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะอืม ก็น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีนะคะอืมการงานไปแล้วนะคะ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าเป็นไพ่เงินขึ้นมาใบเดียวนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือ คิงถือเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญเข้ามาบอกว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะ flow นะคะนะค่อนข้างที่จะมีจับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะ ถึงแม้ว่าคิงถือเหรียญจะเป็นคนที่มั่งคั่งในเรื่องราวของการเงิน มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินนะคะ แต่ว่าการที่เรามั่นคงแล้วเราไม่ทำอะไรเงินมันก็ไม่งอกเงยถูกต้องไหมคะอืมก็ ให้เขาเรียกว่าคุณอาจจะหางานพิเศษนะคะเนาะที่เป็นเขาเรียกว่าบางคนอยากจะหางานพิเศษขายออนไลน์ถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะคะ งานนั้นนะคะอาจจะเกี่ยวกับ สิ่งสวยงามเสื้อผ้าสตรีนะคะ เครื่องประดับนะคะ สิ่งของ แบบว่าที่ที่ผู้หญิงเขาแบบว่าตกแต่งให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นสวยขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับการขายพวกต้นไม้มงคลนะคะต้นไม้เล็กๆนะคะที่วางกับโต๊ะทำงานแล้วก็เป็นต้นไม้มงคลตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นรายได้เสริมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืม การเงินนะคะต้องระมัดระวังเนาะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะใช้เงินด้วยนะคะ ใช้เงินไปกับอะไรนะคะ จะใช้เงินไปกับการเดินทางนะคะ ใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านประตูหน้าต่างหลังคานะคะ ตรงนี้เนาะก็ มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎถามว่าโชคลาภแบบลาภลอยนะคะ ฟลุกฟลุกนะคะ ไม่มองว่าไม่มีนะคะ ตรงนี้น้องโชคลาภไม่มีนะคะ แต่ว่า ไม่มองว่าโชคลาภนั้นจะได้เป็นเป็นเป็นแบบว่าเป็นโชคจากการไปสมัครงานแล้วได้งานได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่แบบนี้จะดีกว่านะคะเนาะแต่ว่าโชคลาภลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นไม่มีนะคะอืม การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะอ่าไพ่ The High Priestess ขึ้นมาแบบนี้อารมณ์แปรปรวนค่ะ อารมณ์แปรปรวนมากๆนะคะไพ่สี่ถ้วยนะคะ ใครๆก็เข้าหน้าไม่ติดเนาะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ อารมณ์เบื่อเซ็งหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนะคะไพ่ Tower ขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะคะ น้ำเขาเรียกว่าระบบน้ำในในร่างกายไม่สมดุลนะคะ ต้องระมัดระวัง เขาเรียกว่าปรับสมดุลในตัวเองให้ดีนะคะนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะเป็นการนั่งสมาธิเพื่อบำบัดจิตใจนะคะเพื่อที่จะให้มีจิตใจที่มั่นคงไม่แปรปรวนนะคะก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าเป็นห่วงมากมายสำหรับในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สำหรับนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนอกจากเรื่องอารมณ์แล้วนะคะก็ต้องเป็นเรื่องราวของการเดินทางเพราะว่ามีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาในตัวตนนะคะการใช้อารมณ์ในการขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังอุบัติเหตุเพราะว่ามีไพ่ Tower ขึ้นมาติดกันแบบนี้กับตัวตนของคุณนะคะการแก้เคล็ดก็คืออาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าซ่อมแซมนะคะอาจจะเป็นถ้าหากว่าเป็นยวดยานพาหนะเนาะก็เอาเข้าไปเช็ครถเช็คศูนย์นะคะทำนู่นทำนี่นะคะอะไรที่ควรซ่อมก็ซ่อมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นที่บ้านนะคะประตูหน้าต่างชำรุดหลังคาชำรุดนะคะตรงนี้ก็ซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะคะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดด้วยเช่นเดียวกันนะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วในเรื่องราวของความรักความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเอ่อเดี๋ยวยังไงไมค์จะทำคลิปเจาะลึกเรื่องราวความรักไปอีกคลิปหนึ่งนะคะก็จะเป็น ความรักรายปักษ์นะคะประจำเดือนเนาะแล้วก็เป็นความรักของคนทั้งเจ็ดวันความรักของคนโสดนะคะเดี๋ยวไมค์จะทำแยกออกไปก็ไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะสำหรับ ตรงนี้ไมค์จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะเป็นเป็นดวงโดยรวมละกันนะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดความรักของคนโสดในเดือน กันยายนนี้ถามว่าจะมีมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาไหมนะคะก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะคะอ่าชาว ราศีกรกฎลัคนากรกฎมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกันนะคะกับ คนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะได้เจอกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่นะคะคุณไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอนะคะคนที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะเนาะ ก็ไม่มองว่าตามตามหน้าไพ่ไม่ได้มีแบบว่าคอมมิตเมนต์ว่าว่าแบบว่าได้เจอแล้วจะได้คบไหมนะคะก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ทำความรู้จักกันเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับนะคะคนโสดนะคะบางคนเนาะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่พอเจอกันแล้วตัวคุณก็ไม่ได้ถูกใจอะค่ะไพ่สี่ถ้วยนะคะคนที่คุณชอบเขาอาจจะไม่ชอบคุณคนที่คุณไม่ชอบเขาอาจจะชอบคุณตรงนี้มันสลับกันได้เนาะอาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวังก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มีสถานะไม่มีชื่อเรียกนะคะ ไม่มองว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะเอ่อความไม่ชัดเจนถามว่ามันจะชัดเจนได้ไหมนะคะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับก็ยังไปไปกลับกลับอยู่นะคะเนาะมันเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไม่มีโอกาสที่จะชัดเจนนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเริ่มต้นขึ้นมาแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้านะคะเนาะมันก็ยังคงคลุมเครืออยู่นั่นเองนะคะ สำหรับนะคะคนที่นะคะมีคู่แล้วนะคะเป็นแฟนกันแล้วเนาะหรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะไม่มองว่าความรักความสัมพันธ์นะคะก็อืมเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่านะคะจะมีความเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกันบ้างนะคะอ่าแต่ว่าก็ยังเอาใจใส่กันและกันดีนะคะไพ่เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ใบสรุปด้วยนะคะตรงนี้เนาะก็ก็ยังคงอ่า ความสัมพันธ์ก็ยังคงไปได้ดีอยู่แต่ว่าให้ให้ระมัดระวังนะคะความใจร้อนอารมณ์ร้อนนะอาจจะ มีปากเสียงทะเลาะกันได้นะคะแต่ว่าตามหน้าไพ่ไม่ได้มีการเลิกลากันนะคะเนาะก็หมายมองว่ายังคงสถานะความ เป็นครอบครัวความเป็นคนรักกันอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักรักสามเศร้ารักเราสองสามคนตัวเราอาจจะเข้าไปกลายเป็นมือที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัวสำหรับคนโสดต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไพ่อีกอย่างหนึ่งนะคะคือไพ่ Justice ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้อง เขาเรียกว่ามีมีมีคดีเข้ามานะคะให้ระมัดระวังด้วยนะคะตรงนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะเอกสารสัญญาต่างๆให้ดูดีๆนะคะอืม ก็จะประมาณนี้ในเรื่องราวของดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะไมค์ทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนเกิดของไมค์นะคะก็ สำหรับแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบนะคะดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบห้าคำถามปกติแล้วค่าครูจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดไปหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ใครที่แอดไลน์ไม่ได้ก็ทักไปในเพจนะคะ Mimai Tarot ได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ